ก็เบื้องต้นเนี่ยใครมี จี เอ็น เอส สาม นะครับ อันนี้สวัสดิสถาบันโจดอยเนี่ยจะมีโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะครับ จี เอ็น เอส สาม ก็ให้เอาเราเตอร์นะครับ มา สอง ตัวนะครับ ผมวาดเลยนะครับเราเตอร์ สอง ตัวเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ผมวาดคอยก่อนนะครับ วาดคอยก่อน เดี๋ยวขยับขยับให้ โอเค เอาเอาแบบง่ายๆนะครับ ใส่ serial ศูนย์ทับศูนย์นะครับ เราสร้างเป็น loopback กันนะครับ ผมวาดคอยก่อนนะขยายให้จะได้ดูง่ายๆ อันนี้ไม่ใช่ศูนย์ทับศูนย์นะครับ เราเปิดเครื่องคอย ตอนนี้เราจะวาดภาพนะครับ เดี๋ยวใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมผมปล่อยฟรีอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมจะดีไซน์ ไอ พี ให้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ เราจะมาทบทวน EIGRP นะครับ นะครับ เอาเป็น เอ เอส เท่ากับ หนึ่งร้อย กันนะครับ S number เท่ากับหนึ่งร้อย นะครับ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ ผมก็ดีไซน์ ไอ พี ให้ สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า แบบง่ายๆนะครับ Mask สามสิบ บิต อยู่ที่ฝั่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่เป็น ไอ พี คู่ แวน แบบง่ายๆนะครับ เราจะมาทดสอบเรื่อง routing กัน แล้วก็ทดสอบเรื่องความปลอดภัยนะครับ authentication กันนะครับ ก็สำหรับศิษย์สถาบันโจดอยนี่เคยเรียนแล้วนะครับ วันนี้มาทบทวน คนที่เคยเรียนหลักสูตร ซี ซี เอ็น เอ นะครับ ซี ซี เอ็น เอ Routing Switching by โจดอยนะครับ แล้วก็ผมให้ฝั่ง อาร์ หนึ่ง เนี่ยมี loopback นะครับ loopback เอาไว้ทดสอบนะครับ loopback ศูนย์นะครับ เป็นเบอร์แบบง่ายๆ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง mask สามสิบสอง บิตนะครับ เอาเป็นมีสอง loopback แล้วกันนะครับ เป็น loopback ศูนย์กับ loopback หนึ่ง นี่เป็นเบอร์สอง เดี๋ยวเป้าหมาย อาร์ สอง เห็น loopback ก็โอเคครับ ส่วน อาร์ หนึ่ง ก็ต้องเห็น loopback อาร์ สอง เหมือนกัน อันนี้เบอร์ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ เขียนให้ อาจจะทดสอบแบบง่ายๆเดี๋ยวใครเข้ามานะครับ like and share ด้วยนะครับ like and share ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะ set basic จะ set ไอ พี ให้ดูก่อนนะครับ โดยเข้า อาร์ หนึ่ง นะ เข้า อาร์ หนึ่ง อ่าคนที่เข้ามา like and share นะครับ like and share ด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับผมจะวาดภาพนะครับผมจะวาดภาพ แล้วก็คอนโซล วันนี้จะทบทวน EIGRP นะครับ Like and share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาใส่ใน YouTube ให้แล้วก็ ใส่ใน Udemy ด้วยนะครับ เป็นการทบทวนนิสิตนะครับ โอเค ตอนนี้เราใครเข้ามานะครับ เตรียม จี เอ็น เอส สาม นะครับ จริงๆใช้ Packet Tracer ก็ได้ แต่ว่า Packet Tracer เนี่ย พอหัวข้อ authentication นะครับ มันมีบั๊กนิดหน่อย อาจต้อง shut no shut interface นะครับ ถึงจะ work นะครับ โอเคนะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็รอมาพอสมควร ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก เก้า นาที <laughs> ได้ แปด นาทีกว่า เก้า นาทีนะครับ โอเค อันนี้ไลฟ์สดฟรีนะครับ สอนฟรีนะครับ โอเคครับ อ่ะผมเข้า อาร์ หนึ่ง ให้ดูนะ เข้า อาร์ หนึ่ง ให้ดู เดี๋ยวคนที่เข้ามาแล้ว like and share ด้วยนะครับ อ่ะผมจะ Windows Capture สอง โอเค ผมจะเข้า อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ให้ดูนะครับ อ่าดู อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง เราก็จะ config ไอ พี address ก่อนเลยนะ เข้าโหมด config terminal นะครับ interface เอส ศูนย์ ทับ ศูนย์ ไอ พี address ก็ใส่ครับ สิบ จุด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  ห้า mark สามสิบ บิตนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่แชร์ไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ like and share ด้วยนะครับ สิบ จุด สิบ สิบ จุด ห้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า สอง ห้า จุด สอง ห้า สอง no shutdown นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปรูปแบบ config ไว้ให้สำหรับสิทธิ์ Udemy นะครับ อืม <coughs> โทษทีครับ เดี๋ยวจะสอนการสร้าง loopback นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมเซต ไอ พี no shutdown ที่ตัว อาร์ หนึ่ง อ่า ต่อไปจะสร้าง loopback ให้ดูนะครับ ตัว loopback แล้วก็ เข้าไปนะครับ อยู่ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผม exit ออกมาก่อนนะครับ ผมก็ interface loopback ศูนย์ นะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับ อ่า ไอ พี address หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง mark สามสิบสอง นะครับ สองห้าสี่ตัว อันนี้ไม่ต้อง no shutdown นะครับ loopback เราสร้างมาใหม่ มันจะอัพทันที แค่ set ไอ พี ลงไปแค่นั้นเอง ต่อนะครับ ผมจะสร้าง loopback หนึ่งด้วยนะครับ loopback หนึ่งด้วย ก็ exit นะครับ interface loopback หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ไอ พี address แก้เป็นเบอร์สองนะครับ สองจุดสองจุดสองจุดสอง นะครับ โอเค อันนี้เพิ่งสร้าง อ่า เพิ่ง set ไอ พี address กับ set loopback นะครับ ผมจะโชว์ config ให้ดูว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ อ่า ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเซตไปแล้ว อ่า โชว์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมมีการเซต ไอ พี address ที่ เอส ศูนย์ ทับศูนย์ นะครับ ซี ศูนย์ ทับศูนย์ สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า ใส่ mark สามสิบ นะครับ สองห้าสอง แล้วก็ loopback ศูนย์ loopback หนึ่ง นะครับ อ่า เราจะไปสร้างที่ อาร์ สอง ต่อนะครับ แล้วเราคือ step ที่หนึ่งเนี่ย ผมจะไล่เซต ไอ พี ทั้งสองเราเตอร์ก่อน พอเซต ไอ พี เสร็จนะครับ เราก็จะไปทำเรื่อง routing EIGRP กันตาม step นะครับ ค่อยๆทำนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยจะได้เข้าใจนะครับ อ่า ต่อไปผมจะไปที่ อาร์ สอง นะครับ ไปที่ อาร์ สอง ต่อ ไปที่ อาร์ สอง นะครับ ไปที่ อาร์ สอง นะครับ โอเค อ่า อาร์ สอง นะครับ นิดนึง ขอขยับ อาร์ สอง มาแถวๆนี้นะครับ นี่มันบังนิดนึง อ่ะผมก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเห็น อาร์ สอง ผมขอย่อนิดนึงนะครับ อ่ะ อาร์ สอง แถวนี้นะครับ อ่ะ มาดูนะครับ อาร์ สอง นะครับ ว่าผม config อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เข้าโหมด config config terminal นะครับ interface เอส ศูนย์ ทับศูนย์ นะครับ ไอ พี address เหมือนกัน สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าจุดสองห้าสอง no shutdown กด exit ออกไปนะครับ interface loopback ศูนย์ ไอ พี address สามจุดสามจุดสามจุดสาม สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าจุดสองห้าห้า นะครับ exit ไป interface loopback หนึ่ง ไอ พี address นะครับ เป็นเบอร์สี่ สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ โอเค ผมจะโชว์ ไอ พี route ที่ อาร์ สอง ให้ดูนะครับ ตอนนี้ อาร์ สอง เนี่ยจะมีตัว C สามตัวนะครับ C สามตัวแล้ว อาร์ สอง เราก็จะไปทำเรื่อง routing กันต่อนะครับ อันนี้ อาร์ สอง นะครับ โชว์ ไอ พี route ที่ อาร์ สอง ให้ดู นะครับ โอเค อาร์ สอง นะครับ show IP route นะครับ ตอนนี้มี C สามตัว อ่ะเดี๋ยวผมสับไป อาร์ หนึ่ง นะครับ สับไป อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็เช่นกันนะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยถ้า show IP route นะครับ นะครับ ก็ต้องมี C สามตัวเหมือนกัน C สามตัว โอเคนะครับวันนี้คนน้อยๆนะครับ ทบทวนนะครับเดี๋ยวใครมาทีหลังก็ค่อยมาดูย้อนหลังกันนะครับพอดีว่าปกติเนี่ยผมจะบอกล่วงหน้านะวันนี้ขอขอก่อนนี่นะครับ โอเค ต่อไปเรื่อง EIGRP นะครับผม config นะครับ router EIGRP หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่คือผมกำหนดให้นะครับหนึ่งร้อยผมกำหนดไว้ให้ตามโจทย์นี้นะครับ S number หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะก็ประกาศต่อเลยนะครับ นี่อยู่ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมก็ no auto summary นะครับ นะครับ ทีนี้ประกาศแบบง่ายๆไปเลยนะครับ network ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นี่คือประกาศทุก network นะครับ อันนี้เป็นช่องโหว่นิดนึง เป็นจุดที่อันตรายเหมือนกันนะครับ อ่ะผม config แบบง่ายๆแบบนี้ เพื่อความไวนะครับ เพื่อความไว แต่จริงๆไม่แนะนำนะครับก็ควรประกาศตามจริงนะครับ ประกาศเป็นแบบ major network อ่ะผมให้ดู ที่ผม config แบบไวๆให้ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผม config router EIGRP หนึ่งร้อย no auto summary ประกาศ network ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นี่ความหมายคือประกาศทุก interface นะครับ interface ไหนมี ไอ พี ประกาศเลยนะครับ ผมว่าทำแบบนี้เหมือนกันที่ตัว อาร์ สอง นะครับ อ่าไปที่ อาร์ สอง ต่อ นะครับ ไปที่ อาร์ สอง ต่อ ไปที่ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ประกาศเหมือนกันนะครับ อาร์ สอง โอเค อาร์ สอง โผล่มาแล้ว อ่ะ อาร์ สอง นะครับ ก็ config terminal เหมือนกัน router EIGRP หนึ่งร้อย S number ต้องเหมือนกันนะครับ no auto summary อันนี้ต้องประกาศอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ network ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ผมประกาศทั้งสองตัวจะเห็นว่า EIGRP up แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะผมก็ก๊อปไปให้ในตัวนี้ นะครับ ตรง อาร์ สอง ผมไม่ได้ก๊อปเรื่องของการเซต ไอ พี ให้นะครับ อ่ะผมจะโชว์ให้ดูว่า อาร์ สอง ผมเซตอะไรบ้าง นะครับ จะได้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ อ่ะให้ดูนะครับ อาร์ หนึ่ง เซต ไอ พี ที่ interface และเซต loopback อาร์ สอง นะครับ กับ อาร์ หนึ่ง ประกาศ EIGRP นะครับ ตอนนี้สองตัวประกาศ routing EIGRP หนึ่งร้อย เหมือนกัน ประกาศ network ครบแล้ว ผมจะกลับไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ กลับไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ กลับไปที่ อาร์ หนึ่ง กลับไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ เราจะไปดูผลพร้อมๆกัน อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ผมก็ โชว์ ไอ พี เรา นะครับ ผมจะให้ดูว่ามันมีตัว D เพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็นตัว loopback นะครับ loopback ของตัว อาร์ สอง ถ้าดูอย่างเจาะจงก็โชว์ ไอ พี เรา EIGRP นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเข้ามา เห็นไหมครับ อ่ะผมก๊อปไปใส่ให้ใน Notepad เดี๋ยวเราจะเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมโชว์ใน Notepad ให้อย่างนี้นะครับนี่โชว์ ไอ พี เรา EIGRP ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับเราเห็นวง เห็นเอ่อเห็น ไอ พี สามจุดสามจุดสามจุดสาม กับ สี่ สี่ ที่เป็น loopback ของ อาร์ สอง นะครับ ทุกคนเห็นนะครับ อ่าต่อนะครับ ต่อนะครับ ที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ย ผมจะ test ping ไป เห็นว่าให้เห็นว่า ping ได้นะครับ ping ได้ไหมครับ ทั้งสองเบอร์ ping ได้นะครับ ping ได้นะครับ โอเค มีคนเข้ามาชมนะครับ อ่ะ ผมจะทำต่อนะครับ ผมจะจะสังเกตว่าอ่ะย้อนนิดนึงครับ จะสังเกตว่าการประกาศ routing นั้นประกาศง่ายมากนะครับ นะครับ มันเป็นช่องโหว่นะครับ ก็คือถ้าประกาศ network ศูนย์ศูนย์ ก็หมายความว่ามันจะตรงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมจะใส่ authentication ลงไป เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถมา connect เราได้นะครับ วันนี้จะทวนเรื่อง EIGRP ก็ authentication อ่ะแป๊บนึงนะครับ การเซต authent ใน EIGRP เนี่ย มันจะละเอียดนิดนึงนะครับ ต้องสร้าง key chain ขึ้นมาก่อนอ่ะผมทำที่ อาร์ หนึ่ง ให้ดูก่อนนะครับทำที่ อาร์ หนึ่ง ให้ดูก่อน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมก็ config เข้าไปนะครับ ก็พิมพ์เลยครับ key นะครับ chain นะครับ ผมตั้งว่าเป็น โจดอย หนึ่ง นะครับผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ key string อ่ะ key หนึ่งก่อน key number เท่าไหร่ก็ได้นะครับ number หนึ่ง key หนึ่งแล้วกันนะ key string แต่ตรง key string นั่นแหละคือ password นะครับ ให้ใส่เป็น word นะครับ เป็น password ผมใส่เป็นอย่างนี้นะครับ โจดอยหนึ่งสองสามอันนี้คือ password ที่แท้จริง อ่าผมก๊อปก่อนในขั้นตอนที่หนึ่งจะก๊อปให้ใส่ใน Notepad นะครับสำหรับศิษย์สถาบันโจดอย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะใส่ไว้ใน Udemy ให้สำหรับศิษย์ที่เรียน Udemy กับผมนะครับ อ่าผมจะให้ดูว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเซต สามบรรทัดนะสามบรรทัด นี่เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับผมให้ดูกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ สร้าง keychain ขึ้นมาชื่อหนึ่ง ผมใส่เป็น J ตัวใหญ่นะโจดอยหนึ่งนะครับ ใน keychain เนี่ยต้องบอกว่า key number เท่าไหร่ key string key string นี่คือ password key number กับ key string เนี่ยต้องตรงกันนะครับ ต้องตรงกันสองฝั่ง นะครับต้องตรงกันอ่ะขั้นตอนที่สองนะครับพอตัวนี้ไป on ที่ interface เอส ศูนย์ทับศูนย์นะอ่ะผมทำต่อนะครับ ขั้นตอนที่สองยังอยู่ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่สองนะครับ ผมก็ exit ออกมา exit ออกมานะครับ เดี๋ยวต้องจำชื่อ keychain ให้ได้ก่อน เมื่อกี้ keychain ผมตั้งชื่อว่าอะไรครับแต่ key keychain ผมตั้งชื่อว่าโจดอยหนึ่ง J ตัวใหญ่นะ นะครับอ่ะมาต่อนะครับ อ่ะผมก็เข้าไปที่ อาร์ หนึ่ง ผมก็ interface เอส ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ก็พิมพ์ ไอ พี authentication นะครับ mode EIGRP ตามด้วย number หนึ่งร้อย นะครับ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ แล้วก็ อ่าขึ้นนะครับ authentication นะครับ keychain นะครับ EIGRP หนึ่งร้อย แล้วก็ นะครับ ตามด้วยใช้เป็นโจดอยหนึ่งอ่าผมก๊อปให้ก่อน จะได้เห็นว่าขั้นตอนที่สองเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนที่สอง เอา keychain ไปใส่ใน interface นะครับ แล้วก็ให้ authent ด้วยโหมด เอ็ม ดี ไฟว์ อ่ะผมจะโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตรงนี้ดูว่าผมทำสองขั้นตอนยังไงมั่งอ่านี่นะครับ นี่สองขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็สร้าง keychain ผมตั้ง keychain ว่าโจดอยหนึ่งผมก็ไป on ที่ใน interface เอส ศูนย์ ศูนย์นะครับ การ on สองบรรทัดนะครับกำหนด ไอ พี authentication mode EIGRP หนึ่งร้อยนี่คือ A S number นะครับ โหมด เอ็ม ดี ไฟว์ แล้วก็ ไอ พี authentication keychain EIGRP หนึ่งร้อยโจดอยหนึ่งตรงนะครับ ทีนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าตอนนี้ถ้าไปดูที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะหลุดไปละที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ เอาไปโชว์ ไอ พี route นะ ไอ พี route EIGRP นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ก็จนกว่า อาร์ สอง จะทำถูกต้องนะครับ ถึงจะกลับมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณคนที่ไลค์มากนะครับ ใครเพิ่งเข้ามา like and share นะครับ วันนี้ผมทบทวนเรื่อง EIGRP แล้วก็ทบทวน เพิ่มเติมของ EIGRP Authentication ลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งทำของตัว อาร์ หนึ่ง เสร็จนะครับให้ดูอีกทีนึง แล้วก็จะเซตเหมือนกันที่ อาร์ สอง เนี่ยครับ เราจะเซตเหมือนกันที่ อาร์ สอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาโชว์ให้ดู อ่าผมไปทำ อาร์ สอง ต่อนะครับ ทำที่ อาร์ สอง ต่อทำเหมือนกันเลยนะ ไปที่ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง เนี่ยผมจะเปลี่ยนตัวแปรนิดนึง นะครับ อ่าดูนะครับ อาร์ สอง ทำยังไงนะครับ ทุกคนดู อาร์ สอง ที่ผมจะทำนะครับ อาร์ สอง โอเค นะครับ ผมก็ exit ออกมานะครับ step ที่ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ สร้างสร้าง key chain ก่อน ผมก็พิมพ์นะครับ key chain นะครับ ที่ผมตั้งใหม่เป็น โจดอย สองแล้วกันนะ จะได้ไม่ซ้ำกัน ตรง key chain นะไม่ต้องเหมือนกันได้นะครับ แต่ข้างในนะครับ key หนึ่งต้องเหมือนกัน ตัว key string นะครับผมตั้งเป็นนะครับ โจดอยหนึ่งสองสามนี่ต้องเหมือนกันแต่ผมจะก๊อปก๊อปเปรียบเทียบของ อาร์ สอง นะนะครับก๊อปเทียบ อาร์ สอง ให้ดูผมจะก๊อปเปรียบเทียบจะได้ดูนะครับ ว่าผมสร้าง key number กับ key string เหมือนกันนะครับที่ อาร์ สอง นะครับดูนะครับดูนะ ผมก๊อปไปให้แล้วนี่นะครับ ข้างบนมีของ อาร์ หนึ่ง นะครับ key chain ใช้ J ตัวใหญ่นะ โจดอยหนึ่ง แต่ อาร์ สอง เนี่ย key chain ใช้ J ตัวใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นโจดอยสองนะครับ แต่ข้างในต้องเหมือนกันคือ key หนึ่งเหมือนกันกับ key string เนี่ยโจดอยสองสองสามเหมือนกันเอาผมทำต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไป on เดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าปุ๊บ อันนี้ขึ้นเป็นบน โอเคครับอ่ะ อาร์ สอง ต่อนะครับ อาร์ สอง ต่อ เป็นขั้นตอนที่สอง อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง นะครับ ก็ อาร์ สอง ก็ทำเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ interface exit ออกไปนะครับนะครับ interface เอช ศูนย์ทับศูนย์นะครับ ก็ใส่ ไอ พี authentication นะครับ mode EIGRP หนึ่งร้อย เอ็ม ดี ไฟว์ แล้วก็ ไอ พี version นะครับ keychain EIGRP หนึ่งร้อย แล้วก็ตั้งชื่อไว้เป็นโจดอยสอง J ตัวใหญ่นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะอัพไหนมาแล้วแสดงว่าทำถูกต้องนะครับอ่ะผมก๊อปผมก๊อปให้ดูก่อนว่า ผมทำที่ อาร์ สอง เหมือน อาร์ หนึ่ง ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าจะมีชื่อ keychain ที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับแต่ตอน on ต้อง on ให้ถูกต้องอ่ะผมโชว์อันนี้ให้ดูนะครับอันนี้ผมก๊อปให้ละขึ้นไปนะครับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ของตัว อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เดี๋ยวขยับขยับให้หน่อยนะครับสองขั้นตอนนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ โอเคอ่ามาดูผลนะครับ ดูผลที่ อาร์ หนึ่ง แล้วกัน ดูผลที่ อาร์ หนึ่ง จริงๆดูผลที่ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง ก็ได้ ออกมาโชว์ ไอ พี route นะครับมี route EIGRP ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับอ่ะตัวนี้ย่องไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยมาแล้ว ที่ อาร์ สอง ก็ ping ย้อนกลับไปหา อาร์ หนึ่ง ได้เหมือนกัน Ping หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งนะครับ ping นะครับ สองจุดสองสอง โอเคได้ปกตินะครับ โอเค วันนี้นะครับ ได้ความรู้พอสมควรนะครับอ่าผมทบทวนให้ก่อนนะครับ เอาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ นะครับ ก็ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ set IP ก่อนนะครับ set IP no shutdown ทั้งขา serial และ loopback นะครับ เดี๋ยวใครว่าตามนะครับ router EIGRP ก็ประกาศไปแบบง่ายๆ ทีนี้เพิ่มการ authent นะครับสองขั้นตอนนะครับสองขั้นตอน นะครับ อ่าตามนี้นะครับ ผมโชว์แบบนี้ไว้ให้